ที วี Original เลยนะครับ ก็แน่นอนในการสรรสร้างละครวายที่มีคุณภาพเนี่ยเราเองก็ต้องมองหา partner ที่มีศักยภาพแล้วก็สามารถที่จะร่วมมือและเข้าใจในจุดมุ่งหมายเดียวกันได้นะครับ ซึ่งเราก็ได้เจอกับทาง D Hub House นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์เรื่องที่ สอง ของเราแล้ว
ครับผม
ถูกไหมครับ ก็เราตื่นเต้นมากเพราะว่าชื่อเสียงของ D Hub House นี่ก็แน่นอนผลิตคอนเทนต์คุณภาพมาเยอะมาก แล้วเรื่องนี้เราได้มาเจอกันผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับว่าทั้งเรื่องราวที่เข้มข้น แล้วด้วยเรื่องนี้เนี่ยมีการบวกผสมในเรื่องของความแอคชั่นกับมวยไทยเข้าไปเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกอีก genre หนึ่งของซีรีส์วายที่น่าสนใจมากๆ และต้องแน่นอนครับต้องเป็น D Hub House เท่านั้นที่ช่วยเราได้ในเรื่องนี้นะครับ
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
คุณบอสคะถามถึงเรื่องการเลือกนักแสดงหน่อยค่ะการเลือกนักแสดงยังไงบ้าง
ครับ อ๋อ คือจริง ๆ การเล่นแสดงก็จริงๆพี่ตีจะเป็น lead เพราะว่าพี่ตีเป็นผู้กำกับของซีรีส์เรื่องนี้ครับ แล้วก็เราก็จะพยายามคุยกันทั้งตัวพี่ตีเองด้วย แล้วก็ทาง วี ที วี ด้วย ร่วมกันว่าเอ้ยคนไหนที่มี character ที่ตรงกับอ่าเนื้อเรื่องที่เรากำลังจะทำออกมาครับ
พี่ติคะการกำกับเรื่องนี้มันยากง่ายยังไงบ้าง
เอ่อยากครับยากมาก เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นทั้งโรแมนติกแล้วก็ทั้งแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เราก็แบบเหมือนแบบทำการบ้านกับมวยไทยเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันก็เป็นอะไรใหม่ ๆ ที่ที่ที่เคยทำอะไรเงี้ยนะครับก็มีการทำการบ้านแล้วก็เริ่มตั้งแต่เขียนบทเลยว่าแบบว่าเออ research ว่ามันควรจะไปทางไหน ควรจะมี บี แอล เยอะหรือควรจะเป็นแอคชั่นแต่เรารู้สึกว่าพอคุยกับอ่าพี่เอิญที่เป็นอ่า โปรดิวเซอร์ของเราแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบว่าเออเราควรอยากให้มันมีเท่า ๆกัน แล้วก็ให้มันสนุกไปพร้อมๆกันทั้ง บี แอล แล้วก็แอคชั่นอะไรเงี้ยครับเวลาดูเรื่องนี้ก็จะรู้สึกว่าแบบว่ามันได้ทั้งความมันด้วย แล้วก็ได้ทั้งความโรแมนติกที่รู้สึกว่าได้รสชาติใหม่ๆแน่ๆอะไรเงี้ยในเรื่องนี้ครับ
มันมีผิดคิวอะไรอย่างเงี้ยเยอะไหมคะ
มากมายครับ <laughs> เนี่ยทุกคนมีบาดแผลหมดที่ได้ขึ้นชกอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราอยากให้มันมีความ real ด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มันให้นักแสดงของเราต่อยแบบว่าแล้วคนดูไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็ train เรื่องนี้อย่างหนักมากๆในการที่จะแบบมาเป็นมารับบทแบบเป็นทั้งทุกตัวละครเลยฮะ
คุณเดินคะพูดถึงความน่าดูของเรื่องนี้หน่อยค่ะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ น่าดูใช่ไหมครับ แน่นอนว่าชาวที่เป็นชาวแฟนคลับสาววายทุกคนนะครับ เรา promise แน่นอนว่า Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจเนี่ยแน่นอนว่าที่ขาดไม่ได้เลยคือเส้นเรื่องรักอันร้อนแรงเนาะมันจะมีความ explicit มันจะมีความเซ็กซี่นะครับถ้าทุกคนได้ดูจากทั้งตัว pilot แล้วก็ตัว trailer เนี่ยอ่าเรา promise สิ่งนั้นเราสัญญาแน่นอนว่าจะได้ดูความรักของทันกับคีนที่เล่นโดยกันเนอร์กับไนท์นะครับที่จะสะท้อนถึงเคมีออกมาได้ให้ทุกคนเห็นแน่นอนเลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ไม่ทำให้มัน balance ไปด้วยกันคือมวยไทยครับมวยไทยเรื่องนี้นี่เข้มข้นแน่นอนนะพอไม่ใช่ว่ามันจะไม่ใช่มวย one o one มวยเด็ก ๆ ที่ที่ทุกคนจะมาได้เห็นกันแต่เราจะสะท้อนให้เห็นความว่าเฮ้ยสองคนที่มาเล่นเป็นดาราวายเนี่ยความเข้มข้นความร้อนแรงเรื่องความรัก และมวยไทยเนี่ยมันสามารถ balance กันได้ยังไงบ้าง
อ่ะงั้นสุดท้ายค่ะคุณหม ฝากติดตามเลยค่ะซีรีส์
ได้ครับ ก็ซีรีส์ วี ที วี Original นะครับ Knock Out หมัดล็อกน็อกหัวใจก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นโปรเจกต์สำคัญของ วี ที วี ในปีนี้ ซึ่งแน่นอนเราต้องเน้นสรรสร้างในเรื่องของคอนเทนต์ที่มีคุณภาพสูง แล้วก็ไม่ใช่แค่ตลาดเมืองไทยตอนนี้การผลิตซีรีส์ของเรานั้นสามารถที่จะไปส่งถึงระดับโลกได้แล้ว ฉะนั้นเราเองก็ต้องฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้กับทุกๆ คนผู้ชมผมเชื่อว่าด้วยการสรรสร้างของทางทีมงาน การร่วมมือกับทาง D Hub House นักแสดงที่มีคุณภาพฝีเอ่อฝีมือคับแก้วทุกคน แล้วก็เนื้อเรื่องอย่างที่คุณเอิญได้บอกว่ามีความแปลกใหม่ แล้วก็มีแอคชั่นผสมผสานผมเชื่อว่าเรื่องนี้ก็จะต้องเป็นที่ชื่นชอบสำหรับคนดูในทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกแน่นอนครับ
น้องติมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆบ้างไหมคะ
ก็ฝากอ่าพูดอ่าทุกคนเลย แล้วก็ฝากเอ็นดูนักแสดงทุกคนด้วย เพราะว่าทุกคนตั้งใจมาก แล้วก็ทีมงานด้วยที่ก็ตั้งใจที่จะผลิตผลงานอย่างที่พี่หมอกบอกครับ แล้วก็สนุกไปกับคอนเทนต์ที่เราแบบตั้งใจทำอย่างมากๆ แล้วก็ติดตามทุกคนน้องๆทุกคนแบบที่ที่ทุกคนเลยในตอนแรกทุกตอนอะไรอย่างเงี้ยครับมีอะไรเด็ดๆให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับในเรื่องหมัดน็อกและหัวใจ Knock Out นี้ครับ
ครับ